ประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะที่กัมพูชานะครับเมื่อตอนปราศัยหาเสียงเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนคุณทักษิณเพิ่งจะชี้เป้าไปว่ามันมีตึก 25 ชั้นเนี่ยที่มันอยู่ที่กัมพูชา 2 ตึกเหมาทั้งชั้นเลย นะทำงานกันนะอยู่ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ประเทศเพื่อนบ้านเราเลยตามจับไม่ได้ไงคุณทักษิณพูดปราศัยบอกว่า เดี๋ยวจะมีการประสานไปยังท่านฮุนเซน ที่ประเทศกัมพูชาถ้าทำไม่ได้เนี่ยนะถ้าเขาจัดการไม่ได้ขออนุญาตส่งคนไปจัดการเอง
อืม
อันนี้มันเป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนและสุดท้ายมันกลับมาเกิดเหตุซ้ำที่คนไทยกระโดดตึกลงมาเสียชีวิตจริงๆก่อนอื่นเราย้อนไปฟังที่คุณทักษิณเคยปราศัยเอาไว้ก่อนครับ
คอลเซ็นเตอร์เวลานี้มันอยู่ที่เขมร อยู่ตึก25 ชั้น สองหลังอยู่ที่แถวปอยเป็ดเนี่ย หูหมดละ แล้วก็มีบ่อนฝั่งไทยไอ้คนไทย เป็นที่ เก็บหมูบัญชีม้า ผมแจ้งไปเขมรละ ช่วยจัดการให้ครับ ถ้าไปจัดการถ้าจัดการไม่ได้ผมขออนุญาตส่งคนผมไปจัดการเอง แล้วก็พม่าเหมือนกัน ผมอู้กับ ผู้ กะเหรี่ยง เคนยู แล้วก็บอกไปที่ทางรัฐบาลพม่าแล้ว ว่าช่วยจัดการกันที่มันอยู่กับเมียวดีเนี่ย ถ้าผมมีกำลังเดียวผมจะส่งกำลังไปจัดการที่ ขออนุญาตหน่อย บอกจัดการละ
นี่ครับนี่คือเหตุการณ์เมื่อ2สัปดาห์กว่าๆที่แล้วคุณทักษิณขึ้นไปเชียงใหม่ครับไปช่วยสวกองคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทยหาเสียงนะครับนี่คือเวทีที่สันป่าตอง นี่เป็นช่วงที่คุณทักษิณเนี่ยพูดถึงการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับตอนขึ้นไปเชียงราย ที่ไปช่วยเจ๊จิ๋มสลักจิตติยภัยรัตน์ ผู้สมัครนายกอบจ.เชียงรายพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณก็พูดเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีก ก็บอกว่าคอลเซ็นเตอร์ต้องเอาให้เกลี้ยงภายในปีนี้ ส่วนรัฐบาลของลูกสาวก็รับลูกเรื่องนี้ทันทีครับ ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร ก็ได้เรียกตำรวจ DSI มาคุยเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วพร้อมกับบอกว่าปีนี้จะปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้มันทันต่อสถานการณ์ครับ ขณะเดียวกันด้านกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ก็เดินหน้าจัดการปัญหานี้ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขกฎหมายหรือการสกัดช่องทางบนออนไลน์ ล่าสุดคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็เปิดเผยผลการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ตามนโยบายของรัฐบาลช่วงไตรมาสแรกของปี นะ2568 ก็คือเป็นช่วงปีงบประมาณ 26568 นะครับก็คือตุลาคม 67 ถึงธันวาคม 67 บอกว่าปิดกั้นโซเชียลมีเดียเพจแล้วก็เว็บไซต์ผิดกฎหมายไปแล้วกว่า 50,000 รายการ ซึ่งมีทั้งพนันออนไลน์การบิดเบือนแล้วก็การหลอกลวงออนไลน์ด้วย
อืม
แต่นี้ก็ต้องย้ำครับคุณปิดไป 50,000 ปิดเป็นแสนปิดเป็นล้านมันเท่านั้นฮะเพราะปิดแล้วเปิดใหม่ได้ เพราะฐานแม่เนี่ยมันอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าเราไม่ได้จัดการกับฐานแม่ นะไม่ได้ มีการประสานกับทางประเทศเพื่อนบ้านเพื่อปราบปรามอย่างจริงจัง ปิดก็เปิดใหม่ปิดก็เปิดใหม่ไม่มีประโยชน์ฮะบางคนบอกเหนื่อยเปล่าด้วยซ้ำครับ
อืม ทั้งที่รู้หมดเลยนะ ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ
คือไอ้พวกเนี้ย มันทำคอมมาฮะ
เออ
ปิดไปมันกึกกักกึกกักกิ๊กคลิกเดียวมันเพิ่มมาเป็นลิงก์ใหม่เว็บใหม่